สมัยหนึ่งท่าน นึกถึงท่านอายุวัฒน กุมาร อายุวัฒนกุมารนี่สมัยนั้นพระพุทธเจ้ายังมีพระชนมายุอยู่ พ่อก็ พาไปหาพราหมณ์ก่อน นะพอไปหาพราหมณ์ทำบุญเสร็จพราหมณ์ก็ให้พรพ่อให้พรแม่แต่ว่าพอถึงลูก ไม่ให้พรอย่างอื่น ให้พรอย่างอื่นหมดแต่ว่าไม่ให้พรว่าขอให้มีอายุมั่นฝันยืนนี่ไม่ให้อะนะ เอ๊ะพ่อก็สงสัยเอ๊ะทำไมไม่ให้อะคนนี้ก็บอกเออก็อายุยืนยาวนะนี่สุขภาพดีแข็งแรงพอถึงลูกไม่ให้เฉย ไป2 ครั้งเฉย3 ครั้งเฉยสงสัย สงสัยก็ถามว่า มันเป็นเพราะเหตุอันใดถือว่าไม่ให้พรให้ลูกอายุยืนยืนบ้าง พราหมณ์ก็บอกว่าให้ไม่ได้ เพราะว่า อายุแกสั้นจะตาย7 วันนี้เท่านั้นเองอะ ก็เลยไม่ให้พอให้ไปมันก็ไม่ยืนนะเข้าใจไหมโยมนะว่างั้น ก็ร้อนใจคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ร้อนใจลูกจะตาย7 วัน แต่ก็ หาปรึกษากันสิ ทำยังไงดีนะไปถามพราหมณ์พราหมณ์ก็บอกว่าก็ไม่รู้รู้เหมือนกันว่าจะตายแต่ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงนะ ใช่ไหมก็ว่าอย่างนี้ ก็ไปหาพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็บอกว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะพระพุทธเจ้าก็บอกเหมือนกันพระพุทธเจ้าก็ไม่ให้พรอายุยืนเหมือนกันพราหมณ์ก็ถามพระพุทธเจ้าก็บอก ทีนี้พระองค์ก็ให้วิธีว่า ให้นิมนต์พระเจริญพุทธมนต์เข้า ให้ท่านอายุวัฒนากุมารเนี่ย อยู่ตรงกลางพระก็ล้อมเอาไว้ สวดมนต์ นะอย่าให้ขาดพ้น7 วันนี้ไปเขาเอาไม่ได้จะอายุยืนต่อไปในภายภาคหน้านะ เดี๋ยวนี้ก็ใครเขามาหาว่าสะเดาะเคราะห์ก็เป็นไม่เรื่องไม่ดี เอาเป็นเดรัจฉานวิชาไปนู่นไปนี่ พระพุทธเจ้าท่านก็สงเคราะห์เหตุจำเป็นท่านก็สงเคราะห์ นะตั้งแต่เดิมทีมาเลย นะก็เลยเป็นที่มาของการสวด นะสวดนพเคราะห์บ้างสวดบุญสวดมนต์เจริญ พระปริตรนะเวลาที่ญาติโยมไป เข้าพิธีต่างๆพระก็จะมาหลายๆองค์เห็นไหมขึงสายสิญจน์เต็มในพิธีหมดเราก็ไปนั่งพนมมือ สายสิญจน์พันไว้พระท่านก็เจริญพุทธมนต์ให้ แล้วเราก็ตั้งใจรับพรพระ นะไอ้พวกวิญญาณในลายเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรก็เข้าไม่ได้ บางทีก็สวดกันนานมากๆก็มีนะเขาทำแต่ว่าท่านอายุวัฒนกุมารนี่ท่านมีเคราะห์อยู่ใน7 วันเนี่ย พระพุทธเจ้าก็เลยให้พระล้อมไว้ เจริญพุทธมนต์ไป ไอ้เจ้า ยมทูตยมบาลก็จะมาเอาก็มาไม่ได้เข้าไม่ได้ พระเจริญพุทธมนต์อยู่พอพ้นเขตไปแล้วก็หมดวิบาก หมดวิบากก็เลยอยู่เป็น100 ปีเลย ได้ชื่อว่าอายุวัฒนกุมาร นะเนี่ย นะโยมนะฉะนั้นการสวดมนต์การฟังพระปริตรนะการเข้าพิธีที่เป็นการเจริญพุทธมนต์ต่างๆเนี่ยก็ขอพรให้เราพ้นจากหมู่มารทั้งหลาย ให้เราตายอายุไขพอดี ตายก่อนก็ไม่ดีตายหลังก็ไม่ดีทั้งนั้นนะ ให้ตายพอดีนะถึงอายุไขเราตายเลยไม่เป็นไร แต่พอตายช้าไปหน่อยแล้วก็โอ้โหนอนทรมานอยู่ก็ไม่ไหว เหมือนบางคนจะตายอยู่แล้วลูกก็ไปเจาะคอมั่งเจาะหูเจาะจมูกแทงก็ไปใส่ก็ไปปั๊มหัวใจขึ้นมาอีก ไอเราจะรู้หรือไม่รู้ก็ไม่รู้มันก็เจ็บเหมือนกันละมั้งนะร่างกายนะ พระอาจารย์ก็สั่งไว้เลยห้ามปั๊มนะถ้าไปแล้วไปเลยยิ้มแล้วสบายใจแฮปปี้ <laughs> ไม่ต้องปั๊มไม่ต้อง เจาะไม่ต้องแย่อะไรทั้งนั้นนะถึงเวลามันยั้งได้บางคนก็ยั้งได้สักเดือนเดือนเห็นไหม ก็นอนอย่างนั้นนะ ตังก็เสียกายก็เจ็บจิตก็ไม่กลับมา ใช่ไหมโยมไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะแต่ทีนี้ว่าเราก็เข้าใจว่าทุกคนก็รัก มีกตัญญูแต่ว่ามันฝืนวิบากไม่ได้ มันฝืนกรรมไม่ได้นะโยมนะ